ว่าท้าวมัคควานองค์เทวราช กับเทเวศสาวสุรางนางนาฏชาวสวรรค์ มาขับรำระบำบันบำเรอไทย ยิ่งพิษเพลินจำเริญในพระไทยนัก
องค์โอรสทศพักตร์รูปนิมิต และเล่งดู เห็นหัวทวนมวลริปู ทั้งนายไพร ต่างงวยงงลงลายในเชิงกล